ฉลามเชอร์เบต meta ตีมังกรใหม่ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณโหมดฝึกตีมังกรที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้ ทำให้เราทดสอบหลายๆครั้งจนได้สูตรนี้ออกมานะครับ ทีมนี้ก็คือทีมเดิมจากเห็ดตี auto แต่เปลี่ยนจากข้าวลายเป็นฉลามเชอร์เบต ซึ่งท็อปปิ้งของดาร์คช็อกโก้ เห็ดพิษ แวมไพร์ ชะเอม จะเหมือนเดิมจากคลิปนี้นะครับ ส่วนท็อปปิ้งฉลามเชอร์เบตจะเป็นตามนี้ คือโจมตี 3 cool time 2 ให้ได้ออฟรอง รวมแล้ว cool time ประมาณ 12 ขึ้นไปนะครับ เริ่มมากด auto และกด skill ชะเอม เมื่อชะเอมใช้ skill ปิด auto หลังคำว่าบอส กด skill ดาร์คช็อกโก้หลังแผ่นหินสีน้ำเงิน กด skill เห็ดพิษต่อทันที กด skill แวมไพร์ที่ทิศ 7 นาฬิกา กด skill ฉลามเชอร์เบตที่ทิศ 9 นาฬิกา กด auto ทันที เฉพาะจังหวะสุดท้ายนี้นะครับ แนะนำให้กดฉลามเชอร์เบตหลังแวมไพร์ เนื่องจาก cool time ฉลามเชอร์เบตประมาณ 12-13% ไม่พอให้ auto ทำงานได้ทัน โดนลูกน้องตบตายก่อนได้ มังกรเลเวล 55 ทำ damage ไป 4.8 ล้าน ความรู้สึกหลังตีเสร็จบอกเลยว่า ก็นั่นแหละครับ ทีนี้เพื่อนๆก็มาลองเปรียบเทียบกับทีมเห็ด auto เดิมจากคลิปนี้นะครับ มังกรเลเวล 55 เท่ากัน ต่างกันอยู่ 200,000 อันนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะเอาแบบยากระดับ 10 ดาว ฉลามเชอร์เบต หรือจะเอาแบบง่าย auto เห็ดพิษ